สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำพามาเที่ยววัดป่าเลไลนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตะไนย์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทนนทบุรีนะคะ วัดนี้นี่เดิมทีเดียวเป็นวัดร้างนะคะ เมื่อสมัยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อสร้อยธรรมรโสนะคะ ได้นำคณะลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านแหลมเหนือ มาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นนะคะ และพัฒนาให้วัดเนี่ยมีความเจริญมั่นคงขึ้น อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมของหมู่บ้านในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่อยมานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และก็ได้พระราชทานวิสุงคเสมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ บรรยากาศโดยรอบวัดนะคะ มีพระอุโบสถ มีหอสวดมนต์ มีกุฏิสงฆ์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี สร้างองค์พระที่เป็นพญานาคคู่อยู่รอบๆโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่สวงนะคะ เราก็จะเข้าไปนมัสการสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย ก็มี มีประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาพระองค์ท่านนะคะ ได้สร้างไว้ ก็เข้าไปกราบนมัสการได้ค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ